สวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมเองอัศรีนะครับ ก็มาอยู่กับช่อง Lee of ดี แอล ที โอ้เสียงดังกล้องถอยมาก่อน วันนี้จะเป็นภัยพิบัติอะไรกัน น่าลุ้นแฮะ อ่า มันจะเป็นอะไรกันนะ อ๋อ ส่งไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นาซา <laughs> นาซาไม่ถูกใจในกัน ไฟไหม้ ว้าว น่ากลัวจังเลย น่ากลัวมากๆนะครับ พี่น้อง พี่น้อง เจ็บไหม เออ อันน่ะ เฮ้ย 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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว ดูดิว่าเขาจะรอดไหม ตูม เขาตายแล้ว สะใจมากๆ แค่ก็เดี๋ยวไป แอบถัดไปเลยละกัน ด่านเดิมอีกแล้ว น่าเบื่อว่ะ โอ้ เหลือกันโคตรน้อยเลย มีกี่คนเนี่ยในเนี้ย โอ้ย โคโรนาไวรัส เฮ้ย โคโรนา หนี ใครติด ใครติดโคโรนา มันอยากโดนนั่นไหมอ่ะ อ่า อะไรนะ เชื้อไวรัสใหม่ โค โคมิคอนเหรอ เออ โคมิคอนใช่ไหม เออ ใครติด ใครติด เฮ้ย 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 ไม่อยากจาม ไอ้เด็กเป็ด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด อ้า อ้า อาชีพหาย ไอ้คนละหน้า ช่วยผมด้วย ตาย แล้วเขาก็ติดโควิดต่อ ป่าป่าป่าไม่มีอะไรมาก โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปสวนสนุก เอ๊ะ สนุกจังเลย สนุกจังเลย ยัง ยังไม่เข้าแมปเลย ใจเย็นก่อน เรามาเล่นอันนี้กันนะครับ พี่น้อง อย่าแย่งกันเราได้เล่นทุกคน โอ้ ลงขึ้น ขึ้นสิเอ เราจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยชมวิว ว้าว สนุกจังเลย นี่คือสวนสนุกนะครับ โคตรสนุกเลยครับ โอ้โห ผมไม่เกิดมาไม่เคยสนุกกว่านี้มาก่อนเลย โคตรสนุกเลย นะครับ แอบด้านในละ ไม่ไม่เราก็ท้าทายอำนาจมืด <laughs> ด้วยการขึ้นไปด้านบน กินข้าวกินข้าวดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาสึนามิก็ไม่บอกชิบหายแล้ว อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็แบบนี้แหละ น้ำท่วม น้ำท่วม สึนามิ มาจากไหน ว่าจะกินข้าวสักหน่อย <laughs> อิตก ไม่รอดกันหมด โคตรอนาถ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม เขาเรียกว่าโรงเรียนใช่ไหม ไอ้พวกเงินเติม กูละชอบมาก ชอบจริงๆกันเชียวอะ สายรอฟ้า ดูดิว่าเราจะตายไหม สายล่อฟ้าชั้นดี โอ้กากว่ะไม่โดนหัวเลยอะ
A few moments later.
โอ้ รอดกันเกือบทั้งแมป โอ้ ในแมปนี้เราก็มาอยู่ชายหาด เล่นน้ำทะเลกัน เออ เราก็นอนอยู่ตรงนี้ เราก็นอนอยู่ตรงนี้ ชมวิว ชมวิว เออ นอนสบายดีจังเลย นอนสบายดีจังเลย อ่า สบาย สบายมาก สบายสัส อื้อ เมฆอะไรอ๋อพายุนี่ไงก็เลยอะไรหิมะเฮ้ยเลือดลดเลือดลดเข้าบ้านด่วนมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งหาที่ไหนอะตรงไหนที่บ้านตรงไหนที่บ้านตรงนี้ตรงนี้ไม่ท้าทายอะไปยืนกลางแดดแม่งเลยยืนชายหาดกลางทะเลแม่งเลยรถรถรถใจเย็นรถเป็นน้ำเลยเอาล่ะก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอ่าตาบอดผมตาบอด
เจ็บตา
ตาผมลาย
เรารู้วิธีแก้เว้ย ต้องมาอยู่ข้างนอกเว้ยง่ายมาก
จริงเหรอไหนลองดู <laughs> มาขาหาย
เรารู้ เล่นเกมนี้เราทุกคน
มาขาหายฮะ <laughs> มาขาหายเฮ้ยจะตายจะตาย
ดีระวัง
<laughs> จะตายแล้วโอ้ไม่นะผมจะตายมาร์คผมจะไม่รอดแล้วเลือดผมแดงแดงแขดเลย
ดีออกมาเร็ว มันจะไอ้นั้นแล้ว
ผมจะตาย <laughs> อยากตาย
เราขอรีตัวได้ไหมวะ
จัดไป
เราไปรีตัวใน
เลือดแดงว่ะ <laughs> เลือดแดงทำการกระโดดแมวแล้วก็เกิดใหม่อ้าว <coughs> มาร์ค
ฮะ
คุณไม่ได้ไปต่อ <laughs> นั่งมองว่าเขาจะทำจะโดนอะไร
เราอยู่เรากำลังปีนแท่งน้ำอยู่
ไม่กูเหนื่อยว่ะร้องไห้แล้วนะอะไรเกต
เฮอริเคนเหรอหรือว่าอะไร
เฮอริเคนเออเทอริ เคน
What the fuck
เฮอริเคนเฮอริเคนเอ้ย
อ๋อ โอเค โอเค
สึนามิ
สึนามิสึนามิ
สึนามิฮินเฮด <laughs> ภาษาอังกฤษเกรดหนึ่งดูนะครับว่าเขาจะรอดหรือไม่
เออคุณอยู่ไหนอะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออเดี๋ยวผมเอา
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
เอาแท่งทองแดง
ฮะ
ดีมันมาล่าถึงฝั่งแล้ว
ไหมอะครับพอดีมันทำ
โอ้ศูนย์ Roblox พายุอ่ะกูท้ามึงให้ไปอยู่ด้านบนไปไหม
ไม่ไป
เอ้าแย่ว่ะ
ไม่ไป
จ้างร้อยหนึ่งไปไหม
ไม่ไป
เดี๋ยวเติมเลยทูมันนี่
ไม่ไม่มีทูมันนี่
เอ้า บ้าน่ะ
ก็ไม่มีทางผูกความจริงได้
น่ะนานี้ นานี้
เพลงอะไรวะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มึงอยู่ไหนอะมาร์ค
อยู่ใต้ข้างล่างมันเออเนี่ย
มาเล่นคอมไหมเล่นคอมเล่นคอมในคอม <laughs> เล่นคอมในคอม แตกแตกแตก เล่นคอมอยู่
อะไรอ่ะคืออะไรวะ
ฝนกรด
เกิดภัยพิบัติอะไร
น่าจะฝนกรด
ใช่เหรอ
ขึ้นไปด้านบนดิ
ว่าจัน
โอ้ฝนกรด
ไม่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 
ฝนกรด มันเราจะไม่ปลอดภัยอะมาร์ค
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้มากะ มาร์ค เราไม่ชายชาตรีเว้ยเราไปอยู่ด้านนอกกัน
ไม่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  ชายชาตรีไม่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง
มาร์ค ไม่มาร์ค
มันไม่เฟี้ยวเลย
ไม่มาร์คเจ้าต้องรับความจริง ชายชาตรีนั้นเขาอยู่ด้านนอกกันเว้ยมาร์ค
มันไม่เฟี้ยวเลย
เชื่อฉัน แน่กูอยู่ด้านนอกคนเดียวไม่เห็นเป็นไรที ไม่เห็นเป็นไรที
เอ้าจริงเหรอ
เออดูนี่ดิ
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยโอ้ โอ้
<laughs>
เห็นหายเห็นเลือดครึ่งหลอดกันสติก็ไอ้นั่นแล้วนะ เริ่มเริ่มหายไปก็เริ่มแปลกๆก็เริ่มเอะใจแล้ว
โดนนัดเดียวตายเลย
จริงอะ
ลากหัวคมๆ อันนี้แมปอะไรน่าเล่นจัง เนี่ยแมปอะไรวะ เติมไหมเติมเพื่อเล่นแบบนี้ โอ้แปดสิบแปดสิบบัค ไม่ใช่
ตัววันเหรอหรือว่าเออว่าสวนสนุกโอเคไปอาจจะดี
สอนสนุก ไปกันเถอะ เล่นอะไรดี
ไปเราขึ้น ใช่แล้วฉันจะเล่นอะไรนะ
เล่นอะไร เล่นอะไรเหรอครับ อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ เฮ้ย <laughs> ขึ้นไปทำไมวะ ทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
ปีนเอ้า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 
เฮ้ย
เอ้า
<laughs> ตายเหรอ
บัก เออบักดีด ฮะ
ว่าแต่เฮล สึนามิหรืออะไรครับ
บักดีดเลย บักดีดจริง
<laughs> ดีด
เราไปอะ
ดีดโคตรเยอะเลยเมื่อกี้
บักดีด ดีด
<laughs> มึงเห็นใช่ไหมมันกูอะโดนดีดโคตรไกลเลย <laughs> เหวี่ยง
อาจารย์ลีแกทำอย่างนี้ได้ไหมนี่อาจารย์ลี เอ
อ่ะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไซโยนาระ บุ๋ม
<laughs> จุ๋ม ตกน้ำไปแล้ว <laughs> ตกจริง
อยากใจเกเรไหม
<laughs> ใจเกเร ผลักมันให้ตกผลักมัน
เอ้ยแต่ มันนานแล้วนะเมื่อไหร่เมื่อไหร่หรือว่าโรคระบาดคือโคโรนาไวรัส
น่าจะโคโรนาดูไม่ทัน
เออ
ไอหัวเหลี่ยม ไอมาร์ค โอ้ บ้านใครวะ Happy Home
ปีโฮมฮะ
มัน happy มากเลยเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวมาก
แค่ไหนกันเชียววะ มันจะ happy แค่ไหนกันเชียววะ
มันต้องเป็น dark home ใช่ไหมถึงจะ ว่าแบบอ๋อ
<laughs> เข้าบ้านแล้วโดนดีดติ้วเลย ติ้วเลย เอาล่ะทีนี้ก็เปิดกล้องได้สักที เฮ้ยมันจะแกล้งกูเหรอฮะมาร์คฮะ
ไป
เกียวเฟี้ยวมากเหรอ
อะไรอะไรอย่าคิดมากเพื่อนเราแวงไปเอง นั่นแน่
ไม่เชื่อครับโม้ไหนหลักฐาน
เราแวงอ่า
ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับ หมุนติ้วติ้ว <laughs> หมุนติ้วติ้ว โน
โนยูเซียน มันต้องขนาดไหนวะ
นั่นน่ะ บักเมื่อกี้อ่ะ ดีดออกซะหมดเลย เกม โอ้นัส มาร์คชอบด่านนี้
และสวยอวกาศ
มาร์คชอบ
อร่อย
มาร์คชอบ ท่านมาร์คครับ เราจะไปไหนดีครับท่านมาร์ค
ที่ที่ที่มันขึ้นดีๆไม่เอาเนาะไอ้พวกนี้
เออ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไปขึ้น ขึ้น ขึ้นอวกาศไหม <laughs> ผมอยากเป็นนัก <laughs> ตัวดีด
เอ้า เออ เข้าไปปุ๊บเป็นศพทันที What the Wait a minute Who are you?
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ไม่แบบแบบขึ้นไปแล้วนะเรียบร้อยนะจะจะถึงแล้วปุ๊บดีด Wait a minute
ดีดตาย เกมบั๊ก
Who are you?
เพลงเพลงตึงตื้อตื้อ
ตึง
ตึงตึง
มันกลับมาอีกแล้ว
เพลงมาพอดีเลยนะตึงตึงตื้อตื้อตื้อ
ไม่
ว่าไง
เออ
เออว่าไง
อยากไปอวกาศแต่โดนฟ้าผ่ายิงตาย เอ้ย อยากไปอวกาศ
นึกถึงอพอลโลอพอลโลเท่าไหร่วะอพอลโลสามไม่ว่าจำไม่ได้ละมันโดนฟ้าผ่าเหมือนกันไม่ใช่นี้นะมันเป็นแบบตอนอพอลโลอะที่เป็นอพอลโลสิบเอ็ดอะเออ
เออ
แต่ว่าที่มันมีแบบโดนฟ้าผ่าด้วยซึ่งปั๊บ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 
เขาบอกว่าการที่นกชนเครื่องบินมันก็แค่เป็นเรื่องเล็กๆ แต่ความจริงแล้ว ไม่มีใครรอด เฮ้ย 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 รอดได้ไงวะ รอดได้ไง บ้าน่ะ
ว่านะ
กลับมาด่านเดิม ท่านมาร์ค ขึ้นด้านบนไหม เอาเลยอยู่ด้านบนสุดไปเลย อย่า อย่ากลัวครับมาร์ค อย่ากลัว
คนจริงเขาไม่เสี่ยงกันหรอกคนจริงเขาไม่เสี่ยง
ชายชาตรีเขาอยู่ด้านบนกันเว้ยมาร์ค
เออรอรอให้ผลมาเดี๋ยวเราค่อยลงข้างล่าง
ขึ้นมาขึ้นมา เออ มันต้องได้แบบนี้สิ
เบี้ยว
ถ้าเป็นสึนามิอ่ะ
ให้มาถึงนี่ก่อน
You keep crying me and for you up you เอ้ยลิขสิทธิ์ ชมจากวิวสูง ดูนั่นสิครับ ภูเขาฟูจิที่กำลังปะทุ เฮ้ย ตกใจหมด ดูว่า
เรารอดยังไงล่ะแล้วเราก็ตาย
ใครตายก่อน
เฮ้ยทนอยู่ตรงนั้นน่ะมันรอดอยู่แล้วแหละมะ
เออ
เราว่านะ
ใครตายก่อนเลี้ยงขนมสิบบาท
เอ้าอุ้ยเฉียดเมื่อกี้
อย่าไปกลัว เราชมธรรมชาติ
ธรรมชาติสัตว์สัตว์ดีเอ้ย ไม่ใช่อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย ถ้าตึกถล่มนี้เราตายเลยนะเนี่ย
ใช่ แล้วลงข้างล่างไหมเพื่อแบบปลอดภัยอย่างน้อยก็เลือดครึ่งหลอดไหม
ไม่ไม่ชายชาตรีเขาอยู่ด้านบนกันเว้ย
ก็
เฮ้ย ดูว่าเราจะรอดหรือเปล่า
ไปดี โอ้โห อีกลูกนึงโอ้โหเฉียดอ้าว
<laughs> ทะลุเข้า
ทำใจเถอะอัศรี
ทะลุเข้าบริษัท
เราต้องไป
ทะลุเข้าบริษัท
ถ้าไปปุ๊บมันต้องไปอีก แต่ว่าต้องไปอีกทางเชื่อมหนึ่งอ่ะมันดูทุกอย่างองศาแล้วว่าเราต้องไปอีกตึกหนึ่งเว้ยอัศรีเพราะว่าตึกหนึ่งมีประกันมากกว่า
โอเคไปดิกลับไปกัน
เชื่อเราเว้ย อู้อู้ ลง ลงปั๊บ
<laughs> จะชนะอยู่แล้ว
นี่อันนี้มันถีบ
ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ